สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้เรามาเล่นวิ่งหนีหัวแบบหัวยักษ์กันนะ
หัวยักษ์กัน ใช่แล้ว
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มโอ้โหเรามาไปกันเลย
ข้าง ล่างไปได้
ใช่
เดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหมเฮ้ย
แล้วเราลงมา อุ้ยเธอ
เพื่อน ว้าย
เธอหนีเธอหนี
หนีหนี
ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
ว้าย
ว้าย
อ้าว
ว้ายว้ายฉันหนีก่อน
ว้าย
นำไป
ฉันตาย
ฉันก็ตายเหมือนกัน
ผีมันอยู่ฝั่งนี้นะไม่ใช่ผีใคร
ไม่เป็นไรฉันกระโดดข้ามหัวว้ายว้ายเสียวเสียว
กัน อยู่บนหัวมันเมื่อก
มากเก่งมาก
ี้เรา เฮ้ย หัวยักษ์อยู่นู่นน่ะ
เธอเห็นคนตรงนี้ไหม
เห็น
มันกำลังเฝ้ารอเราอยู่
เฮ้ย
มันมาตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวกระโดดข้ามเลยนะเอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เธอตรงนี้เธอมานี่เธอไปไหนเธอไม่ได้กระโดดตรงนี้
อุ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ย
เราจะไปยังไงอ่ะนี่ไงนี่ตรง
หรือเรากระโดดข้ามหัวมัน
นี่ไงไปตรงนี้ ไปตรงนี้นี่เขาบอกให้ไปตรงนี้ นี่คือทางที่ถูกต้อง
ไม่มองฉันเลยอ่ะ
ไปกันอันนี้เราสามารถกระโดดข้ามหัวข้ามหัวข้ามหัวว้ายหนีแล้วฉันหนีแล้ว เธอตามฉันมานะ ตามขึ้นมาตามขึ้นมา
เหยียบหัวมันไปเลย
มา
เฮ้ย
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยโอ้โห
ไม่อยู่แล้วน่ากลัว
ไปก่อนนะจ๊ะหัวยักษ์
เราไปแล้วไป
ตอนนี้เราว้ายโอ้ยโห
เราไม่รู้อ่ะก็นึกว่ามันเป็นทางไปแบบเดินไปเลยอ่ะ
ใช่ จริงเมื่อกี้มองไม่เห็น
ไม่รู้อันนี้ใช่ไหมไม่
เราต้องระวังนะ โห
ใช่ไหม
ดูมันสิมันรอเขมือบเลยมา โอเค อุ้ยเวทีสองแล้วไปกัน
เวทีสอง ไป
โอเคไปฝั่งไหนดี
ทาง
ฝั่งนี้ดีไหม
ฮะ
ไปฝั่งเนี้ย ประตูเนี้ย
โอเค
โอเคเธอตามมาเธอตามมา
มันไม่มา
อุ้ยมันติดหรือเปล่าเธอ
หรือมันติดอ่ะ
นั่นสิ
เฮ้ย มันขยับได้แล้วเพื่อนมันไปล่ออ่ะ
โอเคมา ว้ายมันอยู่ตรงนี้ ว้ายเธอหนี
ไป
ฉันหนีแล้วฉันหนีแล้ว
มันตาย
ฉันหนีก่อนเธอตายเหรอ
ฉันตายใช่มันดักเราอ่ะ
ว้ายหนีแล้ว
มันดักเราอ่ะ เราเห็นมันดักเราอ่ะเรากลัว
ว้ายหนี
มันดักเรา
เดี๋ยวเธอตามฉันมานะตอนนี้ฉันขอไปก่อนฉันจะตายแล้ว
มัน
ว้าย รีบวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งตาม ว้ายว้าย
โดนปะ
หนีแล้วหนีแล้วเธอพร้อมเธอตามฉันมานะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ <coughs> เธอดูดิมันจ้องอะน่ากลัว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ว้าย นี่มาตรงนี้ตามฉันมานะเธอมันตามมาแล้ว เธอระวังตรงนี้ให้ดีนะ
เราเห็น
เธอต้องชิดตรงนี้ไว้ เออ อย่างนั้นแหละ ชิดตรงนี้แล้วก็ชิดโอเค มาถึงตรงนี้
เมื่อกี้
ชิด เดี๋ยวเพิ่งไปเธอตรงนี้มันหลอกเอ้ยตรงนี้ไม่หลอกเธอมาตรงนี้กัน โอเคตรงนี้มันหลอกเธอต้องตรงไปเลยนะเคปะ ตรงไปเลยนะห้ามไปโอเคเพราะว่าเธอเห็นไหม ตอนนั้นน่ะฉันโดนมันกินน่ะ ว้ามันหลอก
มันง่ำเหรอ
ใช่มันหลอกฉัน โอเค
ระวังนะ
สปาวต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะ
เมื่อกี้ฉันเห็นเพื่อนด้วยอ่ะนี่มาตรงนี้แน่เลย ว้าย ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ อุ้ยกระโดดเอ้ยผ่านได้ด้วย เมื่อกี้ฉันผ่านได้ไงอ่ะ เธอตามฉันมา อ๋อ
เอ้า เมื่อกี้ผ่านได้ไงล่ะเราอะ
ใช่ โอ้นี่ไงเธอ เราต้องข้ามหัวยักษ์ ว้าย
เฮ้ย เมื่อกี้เรากระโดดจุ๊บมันน่ะ
เอ้ยจุ๊บเลยเหรอไปทางนี้ดีไหม ฉันลองไปทางยากๆดู เว้ยเว้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไป ว้ายว้ายว้ายกระโดดกระโดด
เฮ้ย
ข้ามได้เหรออ้าวเธอตายว้ายว้าย ตามฉันมานะเพื่อน เอ้ยตามฉันมาตามฉันมา โอเคเราขึ้นบันไดสวรรค์กันนี่ไงเวที3แล้วไปกัน
เลเวลที่3เอ้า
ใช่ โอ้ เธอดูดิ
แป๊บนึงเรายังไม่มาเลย เฮ้ยโอเค
เธอดู เราลงไปกันเธอดูดิ
เฮ้ย
หัวมัน
มันเริ่มมีหัวสองหัวแล้วว่า
ใช่ว้ายหัวมัน
อยู่ดีๆเราก็ตกลง
ว้ายว้ายหัวมันซ้อนกันว้ายน่ากลัว
อ้าวกลัว
เรามาอ้อมเรามาอ้อม เราต้องอ้อมเธอ โอเค อะไรอ่ะ
ฮะ
เธอ ว้ายว้ายช่วยฉันด้วยว้ายเดี๋ยวฉันรีบไป
เรารออยู่ตรงไอ้หัวที่มันมึนอยู่อะ
ได้ว้าย มันมาตอนไหนเนี่ยฉันมอง
เฮ้ยหันไปมองนู่นมันมีหัวแล้วมันมีตัวด้วยอะ
ไหนอะเฮ้ยโอ้โห หืม
มันวิ่งอยู่อะ
เล่นกล้ามแน่เลยมาเร็ว
มันมีกล้าม
สงสัยวิ่งบ่อยมาเร็วเธอตามฉันมา
เหยียบหัวมันได้ปะ
เหยียบได้แต่ว่าต้องระวัง เราต้องไปฝั่งไหนต่ออะฝั่งนี้ปะ ว้าย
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 โดนจูบ
อ้าว
มาจูบเราอะ
ว้ายว้ายว้ายโอ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุดได้ไง มันหลุดมาได้ไงก่อน หลุดมาได้ไงก่อนเธอฉันเห็นเธอด้วยเอ้ยเธอแตกกระจายว้ายว้าย
เรายังไม่เห็น
โอ เค
เราเหยียบหัวมันปะ
ว้ายว้ายเอ้าเธอต้องกระโดดด้วยตรงเนี้ย
อ้าวโดนจุบ เรากระโดด
อุ้ยฉันอยู่บนหัวมันเลย
เราเหยียบหัวมันไปเลย
ไป อย่าตายนะเพราะว่าต้องเริ่มใหม่ ตามฉันมาว้ายเธอ ทัน โอเค
เกือบจะตายอะเมื่อ
ใช่ มาอันต่อไปกัน
กี้เรากระโดดเล่ง
ว้ายว้ายเธอมันเอาฉันมาเอาฉัน
เดี๋ยวมัน เหยียบหัวมัน
เอ้ยเหยียบหัวมัน
ให้หน่อยได้ไหม
เอ้ย ได้ผลเฮ้ยเธอฉันเห็นไอตัวยักษ์ด้วยเธอมาดูนี่ไอตัวอ้าวเธอ มันจะ เธอว้า
ว้าย
ย นี่อันนี้เราต้องรีบหน่อยนะ ว้ายอย่าตามฉันมาอย่าตามฉันมาว้าย
อ้าว
กระโดดกระโดด เออมาเธอไอตัวนี้ไงตัวนี้ที่เราเห็นอะ
เราอ้อมไหม เออมันวิ่ง
ดูมันวิ่งดิ
มันวิ่งมันวิ่งตามอันนั้นเลยอะ
กามขาขึ้นว้ายเธอไปก่อนนะ
ไปนึงไปนึง โอเค
อันนี้น่าจะ แบบ
โหดหน่อยนึงนะ
ว้าย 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 มันมีสองตัวมองนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
แป๊บนึงคนเยอะขึ้นแล้วอะ
เธอดูดิ ว้ายเราอ้ายกระโดดกระโดด ว้ายฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ว้ายฮ่า
เราถึงแล้ว
เฮ้ยเธอเป็นกำลังใจฉันหน่อย
เราเป็นกำลังใจมาให้ ฉันอยู่นี่
อุ้ย เวทีที่4แล้ว
เวทีที่สี่ยูฮู
ยาฮู
ปิ้ง เอ๊ะ
โห
เวทีที่สี่น่าจะยากขึ้นนะ
ใช่ เราลองมาเรามาลอง
เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ไง โอ้โห
เธอดูเพื่อนเธอดูเพื่อนคนนี้ดิ
อยู่
เธอดูเพื่อนคนนี้ดิ
เฮ้ย
เขาแต่งตัวด้วยอ่ะ
แต่งตัวเป็นตัวไอ้นั้นเลย
อุ้ยชึบฉันกระโดดเห็นปะเธอไปได้เลย
เอ้ย
โอเค อุ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่มากเธอดูดิอันนี้ดิอันนี้คือยาวปรื๊ดเลย ยาวปรื๊ดแบบยาวปรื๊ด
มันจะหันมาจุบเราปะ
นั่นสิ โอเคอันนี้ง่ายอันนี้ก็แบบแค่กระโดดใช่ป่ะแล้วก็ขึ้นบันได
ว้าย หล่น
เอาหล่นเหรอ
อ้าวโดนจุบ
ตายปะ อ้าวโดนจุ๊บ ประตูไหนดีอ่ะอุ้ยเพื่อน
เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นประตูนี้
อุ้ยเมื่อกี้ว่ายมันก็เหมือนกันนั่นแหละว่าย หนีกันหนีกัน
เมื่อกี้หน้าอยู่ด้วยกันเลย
ตามฉันมา ไม่ใช่ว่ามันมี
เฮ้ย ไม่ใช่ว่ามันจะมีนะ
นี่ไงนี่ไงมันมี เรามาประตู
มันมีแต่มันติดช่องอยู่อะ
ใช่เรามาตรงนี้กัน โอเค นี่สปา Roblox เฮ้ยอันนี้เขาจะหลอกลวงเราปะว้าย
ให้ไปทางนั้น
จริงๆเราต้องชิดทางนี้ เออ นี่ตามเพื่อนไปเร็วตามเพื่อนไป เพื่อนไปทางไหนแล้วอะ
ว้าย
ไม่นะจอจี้
ยังไม่โดน
เนี่ยฉันมาถึงแล้วอุ้ย เธอดูฉันเต้นดิเธอดูฉันเต้น เธอดู
เต้นเหรอ
เต้นได้ ดูดิ เต้นแบบไดโซเกอาอาอา
ดู
เฮ้ยเธอ น่ากลัวมากเธอ โอ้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 อาอานี่ดิ
เราเต้นไปแล้วเราเต้นตลอดกาลเลยดีกว่า
นี่เธอนี่มันแบบเดินธรรมดาโลกไม่จำ
เฮ้ยทำยังไงอะทำยังไงอะ
เดินธรรมดาโลกไม่จำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอันนี้อะไรอะอันนี้อะไรอะ อันนี้อะไร อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไรอะ เพื่อนเป็นซูเปอร์แมนเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นหน้า
โห เพื่อนเป็นซูเปอร์แมนตามเพื่อนไปเลย
ซูเปอร์แมน
ตลก เฮ้ยประตูที่5แล้ววะ ประตูที่5 แล้วอ้าวตกเหรอตกอ้าวจุดจบ
ว้าย อ่ะ เราขอเต้น
ไงบริหารร่างกาย นี่ <laughs> เต้นบัลเล่
เราหัวจุ่มเข้าไป
ผ่านแล้ว จริงเหรอ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ไว้มาต่อ EP หน้าให้นะจ๊ะ ถ้าใครอยากดูหนีผู้หญิงหัวยักษ์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ